Hola สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Hola. Sawasdee ปีใหม่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะ หลังปีใหม่นะคะ ในการเรียนภาษาสเปนใน หนึ่ง นาทีนะคะสำหรับคลิปแรกในวันนี้นะคะ เราจะประเดิมกันที่คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เริ่มต้นที่คำว่า มีความสุข
Feliz.
อารมณ์ดี
De buen humor.
อารมณ์เสีย
De mal humor.
มีความรัก
Enamorado.
ประทับใจ
Impresionado.
รู้สึกป่วย
Enfermo.
เซอร์ไพรส์
Sorprendido.
เบื่อ
Aburrido.
เหนื่อย
Cansado.
สับสน
Confundido.
รำคาญ
Molesto.
serious
Serio.
ไม่มีความสุข
Infeliz.
เศร้า
Triste.
โกรธ
Enfadado.
อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำที่บ่งบอกความรู้สึกและก็อารมณ์นะคะ ก็เอาเก็บไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ เรียนรู้คำศัพท์ภาษาสเปนวันละนิดวันละหน่อยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเก่งเองนะคะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adios.